สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ แซ่บนัวครัวสาว Isan มื้อนี้สาว Isan สิพาเฮ็ดเมนูลาบหมูค่ะ อันนี้นะคะเป็นหมูที่รวนแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะคะ ใส่พริกค่ะ ข้าวคั่วหอมๆค่ะพี่น้อง ข้าวคั่วใส่ลงไปค่ะ ผงชูรสค่ะ เมนูนี้ง่ายๆค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ นิดนึง เกลือค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ หอมมากเลยนะคะ ข้าวคั่วกับพริกป่นนี่คั่วเองนะคะ คั่วเองนะคะ ใส่บักนาวค่ะ ใส่บักนาวลงไป อันนี้สาว Isan ใส่บักนาวบ่หลายนะคะ เพราะว่าตอนที่เฮารวนนะคะ ตอนที่เฮารวน ตอนที่เฮาลวกหมูน่ะ เฮาใส่บักนาวลงไปแล้วก็เอาไปรวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยบ่ใส่หลายเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือต้นหอมนะคะ ต้นหอมผักชีของเราลงไปเลย คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ ลาบหมูสาว Isan แซ่บค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บมากๆ เมนูนี้ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้สาว Isan ด้วยเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ